ขอบอกขอบใจนะเพิ่นทุกตัวทุกตั้งว่าสัตว์ยกจอกเหล้าจอกเบียร์เข้าฮอดจอดถึงกันแล้วเออทางทีมงานหนุ่มเป็นน้อยกับพาให้เป็นเมียในบ้านวาสนาขอบอกขอบใจนะท่านในบ้านเด้อนำพาลูกหลานไปสู่ความเจริญฮะมีได้ท่านในบ้านเด้อเอออยู่ดีมีแห้งให้ลาภให้รวย ขอบอกขอบใจที่ได้สละเวลาเวลามาร่วมในงานสร้างครอบครัวใหม่ของลูกของหลานของน้องของลุงของอาของอ่าวของนี่แหละเออดีมกดีใจอยู่ดีมีแห้งนำพาลูกหลานไปสู่ความเจริญแห่งนี้เด้อในบ้านเด้อเออแล้วก็ขอบอกขอบใจแท้ทุกตัวทุกตั้งนะเออยกจอกเหล้าจอกเบียร์ทางทีมงานหนุ่มเป็นน้อยก็ขอพาก เพื่อพากตัวพากลงอกทางซ้ายพากลงจอกเหล้าจอกเบียร์ของดีของน้อง มีงานจ้างงานหางานขึ้นบ้านใหม่งานได้ลูกเขยเออก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ทางทีมงานบ่าวเป็นน้อยบ่าวสมชายเออได้ไปขับไส้ ก็ดีมงดีใจหลายหลายครับพี่น้องเนาะก็ให้อยู่ดีมีแห้งนำกันหมดบกกูบกคนซื้อได้ขายหมานเออ เหลือไส้เหลือใจก็อย่าลืมให้บ่าวเป็ดน้อยเด้อ